ขี้เกียจอ่านกันใช่ไหมไม่เป็นไรครับ มุงเอาหูแนบไปเข้ามาเลยครับ เพราะว่าข่าวคนดวงไปดวงดีกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปส่องเพจของหมอไอดูดวงนะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวของเปิดดวงการเงินสี่ราศีการเงินจะอยู่ในจุดที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ลงตัวมากๆเลย เดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่าว่าสี่ราศีนี้เนี่ยคำทำนายเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยหมอไอนะครับโพสต์รูปภาพแล้วก็แคปชั่นระบุว่านะครับสี่ราศีนี้จะรวยแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับ ครึ่งปีหลังนี้นะครับบอกเลยว่าดวงชะตาจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับ ทั้งเรื่องของโชคลาภและก็เรื่องของการลงทุนนะครับ การทำธุรกิจหรือการเสี่ยงต่างๆนะครับ ล้วนจะนำผลกำไรเนี่ยกลับเข้าสู่ตัวเองนะครับ และเป็นผลกำไรที่ดีด้วยนะครับ การเงินจะอยู่ในจุดที่เอ่อมั่นคงนะครับ แล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ ซึ่งสี่ราศีที่เข้ารอบมานะครับ มีทั้งหมดดังนี้ครับ ราศีพฤษภครับ ชาวราศีมิถุนครับชาวราศีสิงห์ครับ และชาวราศีพิจิกนั่นเองครับ อ่า ใครที่อยู่ในสี่ราศีนี้นะครับ เตรียมตัวรวยเลย ครึ่งปีหลังนี้ทุกอย่างจะลงตัวมากขึ้นนะครับ อ่ะ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวหนดวง แล้วก็อยากให้เรานะครับไปอ่านดวงของหมอดูท่านไหนนะครับ หรือว่าบางทีแบบ เออ ดูบทความแล้วขี้เกียจคลิกขี้เกียจอ่านอย่างเงี้ย ก็ฟังคลิปก็ได้ หรือใครสะดวกอ่านก็เข้าไปอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ doduangd ดอท คอม นั่นเองครับ วันนี้นะครับไปแล้ว บ๊ายบาย